สวัสดีครับ วันที่ 3 พฤษภาคม 2564 ครับ ก็เป็นวันหยุดชดเชยวันแรงงานแห่งชาตินะครับ หลายคนก็ได้หยุดยาว 3 มื้อ แต่ว่าข้าราชการมื้อนี้บ่หยุดนะครับ มื้อนี้มีเรื่องมาแจ้งคุณผู้ชม เรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในจังหวัดสกลนคร ว่ามื้อนี้สกลนครเฮามีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมขึ้นอีก 1 รายนะครับ รวมกับของเก่า 71 ราย มื้อนี้เฮามีผู้ป่วย 72 ราย ซึ่งผู้ป่วยรายล่าสุด รายที่ 72 ของจังหวัดสกลนครนี่ตรวจพบที่อำเภอวานรนิวาสนะครับ นั่นก็คือเป็นการเฝ้าระวังผู้ป่วยที่มาจากพื้นที่เสี่ยง กับเป็นคนที่เพิ่นเข้าระบบเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง นั่นก็คือเคยเฮ็ดงานในสถานบันเทิงใน กทม. บัดนี้อยู่บ่ได้ละ สถานบันเทิงปิด เพิ่นก็เลยกลับมาจังหวัดสกลนคร แล้วก็รายงานตั๋วเข้าระบบ คัดกรอง แล้วก็กักโต 14 มื้อ ในระหว่างที่เพิ่นกักโตเนี่ยครับ ไปตรวจเจอหาเชื้อโควิด-19 เอาเป็นว่าเชื้อโรคขึ้น ในเหตุการณ์นี้ก็เลยมีคนกลุ่มเสี่ยง นั่นก็คือคนในครอบครัวประมาณ 8 คนนะครับ เข้าสู่การกักตัวทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกับผู้ป่วยรายล่าสุดนี้ที่เป็นแม่ญิงอายุ 24 ปีนะครับ เพิ่นก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลวานรนิวาสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือสถานการณ์โควิด-19 ของจังหวัดสกลนคร ตอนนี้สกลนครยังบ่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับ ทุกๆ คนยังดูแล คุณหมอพยาบาลดูแลกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็ทำงานกันอย่างหนักนะครับ ตอนนี้มีผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว 24 รายนะครับ เมือเฮือนแล้ว 24 ราย และก็รักษาอยู่ในโรงพยาบาลทั่วทั้งจังหวัดสกลนคร 48 ราย แต่เฮามีอำเภอที่ตอนนี้บ่มีผู้ป่วยรักษาในโรงพยาบาลแล้ว นั่นก็คือโรงพยาบาลอำเภอเจริญศิลป์นะครับ เคยมีผู้ป่วย ตอนนี้บ่มีแล้ว โรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่น อาจาโร เคยมีผู้ป่วย ตอนนี้บ่มีแล้ว แล้วก็โรงพยาบาลอากาศอำนวย เคยมีผู้ป่วย ตอนนี้เพิ่นก็บ่มีแล้ว อันนี้ก็เป็นสถานการณ์อัปเดตล่าสุดครับ เดี๋ยวรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ป่วยรายล่าสุด และก็รายละเอียดเกี่ยวกับโควิด-19 เรื่องวัคซีนอีกนะครับ มื้อนี้ก็เดี๋ยวมาพ้อกันในรายการคุยกับบ่าวนิกนะครับ 2 ทุ่มที่เพจสกลนครซิตี้ อย่าลืมติดตามรับชมพร้อมนะครับ มื้อนี้เฮามีพยาบาลสาวสวยมานั่งคุยด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกัน 2 ทุ่มคืนนี้นะครับ บ่าวนิกลาไปก่อน สวัสดีนะครับ